ฮะ
ไม่แต่เนี้ยไปสะพานเหล็กนี่เยอะแยะเลยนะเนี่ย
อะไรสะพานเหล็กสะพานเหล็กมีแต่รถนี่ก็ตักแต่จะเล่นมุก สะพานเหล็กมันมีพอใส่เต็มชุดแล้วเหมือนพจน์อานนท์กันนะ
แล้วพี่พจน์ก็แต่งอย่างนี้นะ
พี่โชโพชอบสีดำใช่อืม
รองเท้าบาลองใหญ่ๆเดิน
ใส่แว่นไหมล่ะเนี่ยแล้วก็
เป็นไงเป็นเออ
ใส่แว่น
เป็นพจน์อานนท์
แล้วก็
โอ้ย
แล้วก็
โอ้ย เช้าเช้าหล่นๆมากเลยเนี่ยเออ
คืนนี้อาจจะอย่างนี้ก็ได้ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โห
นี่คือพูดแบบชาวบ้านเลยคือ จริงจริง
เล่นเกม
นี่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 ดูดูดูเออเรามาถ่ายกันไหมมาถ่ายกันไหมแล้วกูต้องมาถ่ายอะไรกับมึงตอนนี้
แล้วเวลาที่ถูกต้องคือตอนไหนเพราะเธอก็คืออยู่บ้านคือเล่นเกมอย่างเดียวไงแล้วจะให้ฉันถามตอนไหนอ่ะ
เออ ใช่
คู่กูก็เหนื่อยพอแล้ว ได้สั่งปิดเลยไม่ต้องเปิดทั้งทั้งพรุ่งนี้จะเปิดแล้วนะ
เออมึงก็ปิดไปเลยถ้าเกิดมึงทำแล้วมันเหนื่อยขนาดนั้นอะ
เชิญครับเชิญครับ เชิญครับ ชอบสไตล์วินเทจเหรอหรือว่าอะไร
ว่า ใช่ครับนี่ครับจังกู้เลย
นี่ถ้ามันถ้าให้พี่แนะนำนะตัวนู้นเลยเนี่ยไมลีมันโนหรือไอ้ไม Slipknot เนี่ยตรงนู้นน่ะไมเลน
โอ้ไม่ใช่แนวครับไม่ใช่แนว
อันนั้นอันนั้นเก่าไปปะ
นี่
เก่าครับ
เก่าไปแพงไหม
อันนี้ตรงนี้
แพง
แพง
อัน
มาก
ไปแพงไป
นั้นแพงไปเราประมาณนี้ดีกว่านี่ตัวประมาณนี้คือยังไง
เออกำลังดีสองพันห้าเนี่ย
อ่า
แพงอยู่ดีแพงแพงแพงอยู่ดี สองพันห้า
อันนี้เดี๋ยวพี่ลดให้จะเอาเท่าไหร่
ฮะพี่เจ้าของร้านอ่ะ
ไหวที่เท่าไหร่เอาเนี้ยเอาจริงๆเอาดีๆเลย
ห้าร้อยคนกันเอง
ห้าร้อยคนนั่นเอง ไปเอาไป
เอาดีๆพี่
จริง
จริงเหรอ
จริงเฮ้ยน้องน้องดูก่อนได้น้องดูก่อนได้ดูก่อนได้
นี่พี่ซีมันแจกมันแจกหมดแล้วนะ
พี่เอาจริงเหรอ
เอ้ยมีตัวไหนที่ชอบอีก ไม่เป็นไร
มึงทำเพื่ออะไรวะ
ไม่ใช่
คือไก่มาซื้ออยู่แล้วพี่
ฮะ
ไม่แต่เนี้ยไปสะพานเหล็กนี่เยอะแยะเลยนะเนี่ย
อะไรสะพานเหล็ก สะพานเหล็กมีแต่รถนี่ก็ตักแต่จะเล่นมุก สะพานเหล็กมันมีเสื้อน่ะเออไป
เออเออเออ
ไปจตุจักรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอขอเออเออขอโทษขอโทษ เอาที่ชอบอันนี้พี่ซื้อให้จริงตัวเนี้ยพี่ซื้อให้เลย
เฮ้ย
สองพันห้านะพี่
เออกูมีตังค์
เอาอีกแล้วเหรอ
เออเอาจริงมาโอกาสดีแฟนคลับของพี่แจ๊สทั้งทีอ่ะ
กูเบื่อผัวกูมาก โอเค
เฮ้ยมันเป็นโอกาสดีพี่มี่
ให้กูจ่าย
ไม่ใช่ ไม่ได้มีพกเงินสดไง
ก็ไม่มีเหมือนกัน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวสแกนได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรถ
ลงบัญชีลงบัญชีพี่ซี
สแกนได้ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่ซื้อ
ป้า
ลงบัญชีพี่ซีเดี๋ยวพี่ซีจ่าย
ให้จริง พี่ซื้อให้จริง
เดี๋ยวเพิ่มให้น้องไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เพิ่มอะไรล่ะคุณลดสิผมกับเมียเดินขึ้นมาเนี่ยคือสิ่งที่แบบอันแรกนะพอเห็นร้านปุ๊บอยากรู้เลยว่า
ครับ
ทำไมต้องมาสายเพราะอะไร
เกี่ยวเหี้ย
ถามถามมาสายเลยก็ได้ ถามมาสาย
ไม่ใช่ก็หมายว่าผมมอง
จริงถามมาสายเลยก็ได้
ผมมองร้านมองอะไรไง
ผมไม่ได้มาสายนะผมมาตั้งแต่เปิดร้าน
เออ เออ
ผมเป็นคนตรงเวลามากนะจริงสิบเอ็ดโมงผมก็จะมาสิบเอ็ดโมงทุกครั้งถามน้องๆได้เลย
เออ
แต่วันนี้พิเศษ
น้องๆจะรู้ พิเศษมาได้พักใหญ่ๆแล้วตั้งแต่อีน่าเขาเริ่มเป็นคู่ขาการเดินทางที่จะต้องมาร้านนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหลเธอ
สวัสดีคุณสวัสดี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อีนี่เขานัดคุณใช่ไหมเขานัดพวกพี่ใช่ไหม
อืม
อ่า
หอมจังเลย
แต่ไม่ได้บอกเราเราก็คิดว่าเอ้ยนัดแจ๊สคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ตื่นสายเขาก็รู้อยู่
อ๋อ อันนี้ไง อ่ะผิดอยู่ดี
เออ
ผิดอยู่ดี
อยู่ดี
ก็นี่ถามว่าอ่ะแล้วเสร็จแล้วทำไมไม่ออกไปก่อนอ่ะ
มีสองอย่างนะถ้ามึงออกมาเลยเดี๋ยวแม่ก็บอกทำไมมึงไม่รอกูเนี่ย
เออ
เออ
วันนี้มึงไม่รอกูแล้วใช่ไหมเอาจริงๆผมเป็นคนไม่มาสายนะ
แล้วแล้วเริ่มไงเร่งแล้วเป็นไงเร่งแล้วเป็นไง
อารมณ์
อารมณ์
ยังไงยังไงยังไง
เร่งอารมณ์ โอ้ยไอ้เหี้ยกูรู้แล้วนะรู้แล้วนะรู้แล้วนะแม่งเดินวนเป็นหนูนาพาโชคเลย
อืม
วนแม่งอยู่ในห้องอ่ะ
เหมือนเมียผมเลย
อะไร
เหมือนเมียผมเลย
เหมือนตรงไหน
คือถ้าเร่งปุ๊บ
ที่หัวเราะคืออะไร
ถ้าเร่งปุ๊บจะหงุดหงิดเลยนะ
เออเร่งอะไร
เร่งปุ๊บจะหงุดหงิด
ก็ชะนี
นักหนา
แต่ผู้หญิง
อ่ะ
เร่งนี้จะหงุดหงิด
เออผู้หญิงผู้
ไม่คือแค่
เลยนะ
หญิงเป็นอย่างนี้
เดินไปหยิบรองเท้าแค่นี้คือการที่มันไม่ได้เสียเวลามันไม่ได้แบบเร็วขึ้นแบบ
แต่ถ้าเกิดเรานะถ้าเขามารอนะเอาละแม่งคือแบบนิดเดียวอ่ะคือแป๊บเดียวกูยังไม่ทำอะไรผู้ชายมันจะทำอะไรมากมาย
อืม อืม อืม
เราก็ใส่เสื้อกางเกงก็จบ
มันจะ
แต่เขาไม่เข้าใจพวกเราไงกว่าเราจะลงครีมลงเซ
เออ เอ
รั่มรอมันแห้ง
อ
มึงก็เสือก
อีก
เออ
ตื่นเช้าๆล่ะ
และ และ
เออพาดูร้านหน่อยป่ะพาดู
อันนี้ขอบคุณก่อนนะ
เออ
ขอบคุณลูกพี่มาก
ไม่ใช่ขอบคุณคุณมากกว่า
เขาลงให้ผมอะแม่ยงจริง
ว่าอะไร นางชอบมากนางใส่ทุกวันเลยนางยู
ผมชอบ
เดี๋ยวขอ
ๆใช่
ผมชอบ
นิฟอร์ม
ใช่
บอกเพราะว่าเนี่ยมาร้านทุกวันใช่ไหม
ผมชอบ
อืม
ก็จะมีมาละรูปคุณสีทั้งเซ็ต
หรอ
แต่แม่ยกเธอ
อะไร มีสองตัว
เยอะนะมาถึงแบบว่าเนี่ยแม่หนูเขาเอารูปพี่ซีมาให้หนูเนี่ยพี่ชุดชุดนี้มันมีไหมก็เลยบอกว่าชุดแบบคุณซีมันไม่มี
อืม
หมด
แล้วหมดไปแล้ว
หมดแล้ว
อันนี้ limited edition
เพราะว่า แล้วก็คือทำแล้วหมดเลย
อืม
อืม
ประมาณสิบยี่สิบคนอะ
เออเลิศ
ฉันก็เลยบอกว่าถ้าเกิดวันนี้ซีมาช่วยให้เขาใส่คอลเลกชันใหม่หน่อยเดี๋ยวให้แม่
จริง
ยินดีและและอันเนี้ยคือไปใส่ตอนไหนคุณใส่ไปแล้วนี่
ยกเขา
พี่จะใส่เหรอ
ไม่ถึงก็ยังจะ ลันเออ เรียมดึงไว้ชีวิตนะ
ใช่ใช่ ถ้าเป็นแบบตั๊กบริบูรณ์
ก็เอาใจฉันเหรอ
ฮะ
นี่เอาใจฉันเหรอ
ใช่ไงของเจ้ไง
คุณกินจริงเหรอ
จริงๆ
ไอ้ตกลงกินได้ปะ
กินกินได้ก็ผมผสมของผมมากินทุกเช้าอยู่แล้ว
จริงเหรอ
แต่ผม
อ๋อ
ถ้าหมดบอกเออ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 
มาผสมเพิ่มไปได้ได้ใช่
อ๋อ
เรียกเห็นขวดไหม
ใช่
เห็นแล้ว
เห็นขวดคุณไหม
อืมเพิ่งมากินวันนี้เปล่า
เออ
แต่มึงใส่กาแฟ
ไม่แต่ไม่ฉันเอาไว้
แต่กูกิน
ชงโปรตีนไงแต่ว่าก็พอเสร็จโปรตีนก็ใส่กาแฟเพราะว่าแก้วเขาดี
เออ อ่าเลิศ
อ่า
นี่
เนี่ยเขามีแก้วเก็บความเย็นเนี่ยเรามีพวกอะไรเก็บความลับอะไรเปล่าไม่มี
อ่า
แก้วเก็บความลับมีป่ะ
ไม่มี
ขอไปเล่นได้ไหม
ฮะ
ขอไปเล่นได้ไหมแก้วเก็บความเย็นแก้วเก็บความลับ
ได้ได้มีปัญหา เออเราเรามีอะไรปิดเก็บความลับไหมไม่มี
ไม่มีไม่มีเอาเอาเสื้อก่อนเอาเรื่อง
เออ
มีมีป่ะมี
เสื้อก่อน
ฮะ
ป่ะมีป่ะ
เอาเรื่องเสื้อก่อน
ไม่มีคนนี้ไม่มี
อ่าโอเคโอเค
คนนี้ไม่มี
อ่าเอา เอาเสื้อก่อนเอาเสื้อก่อน
อ่ะอันนี้
อ่ะเริ่มจากราวนี้
อันนี้มันเป็นเสื้อก็คอมันเป็นคอลเลคชันหนึ่งที่ผมทำทำกับวง
เออ
ทำกับวงถ่ายรูปหน่อยลูกค้าเดิน
หา
อ๋อโทษครับ เชิญเชิญเข้าได้เลย
อ่า
เชิญเลยค่ะ
ครับ ไม่เป็นไรฮะเข้ามาได้เลย
ไปลูกเดินครับเดินนะครับ
เดินเข้าไปได้เลยลูก
ที่นี่คือลูกค้าต้องมาอันดับหนึ่งครับพวกผมไม่มีอะไรครับครับผม
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ไม่แต่ว่าเสื้อเสื้อที่นี่แพงนะฮะ เดี๋ยวจริ
<laughs>
แพงแต่ไม่มีคุณภาพ
งๆร้านไปไปอีกไปอีกซอยนึงเนี่ยไปอีกซอยนึงเนี่ยคือเสื้อผ้าเขาดีนะ
เอแซฟฝั่งตรงข้ามอันนั้นถูกด้วย
อ่าดีเลยอันนั้นดีเลยเห็นไหมคนเยอะๆเห็นไหมฮะ
ใช่ใช่
เออ
ยังไม่ออกเลยครับพูดขนาดนี้
อ่ะต่อเลย อ่าอ่าอ่า
อันนี้เป็นเสื้ออันนี้มันเริ่มจากการที่ทำให้วงใส่พี่
อืม
ผมยังไม่ได้ขายที่แรกผมทำให้วงใส่ก่อน
อืม
เหมือนเวลาเราไปไหนเราเป็นวงของเราจะได้เป็นแบบ
ใช่แล้วก็เออ
อืม
ทีม
เป็นทีมพอใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยอ่ะก็ขายอันเนี้ย
อ่า
อืม
อันนี้คือลายที่เริ่มจากออนไลน์แล้วเนี่ยมันหมดเร็ว
อ่า
อืม
แล้วก็มันไม่คิดจะทำเอ้ยพอมาร้านเฮ้ยช่วงที่เรายังคิดอะไรไม่ออกอ่ะ
อืม
เราก็เลยเอาเก่ามารี
แต่แต่คือมันฮิตอยู่นะ
เอาไปเลยอันเนี้ย
ไม่
ครับ
เนาะลายแบบอย่างเงี้ย
อันนี้ถือว่าเป็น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 ตัวเป็น
ใส่ไปเลย
ที่ทำมาใหม่ถูกไหม
นี่ใช่ ใช่ครับ
อันนี้คือเสื้อใหม่เลย
จริงๆที่พี่ซีซื้อจริงๆนะเนี่ยมันปีทั้งชุด เออ
ไม่ขี้หงุดหงิด
เออ
เออ
อ่าฮะ
ผมเป็นคนชอบใส่ฮูดใส่อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะสบายสบายผมก็เวลาไป
เออ เออ
อ่า
ทำงานใส่เสื้อกล้ามแล้วก็แค่เนี้ยจบแล้ว
เนี่ยพอใส่ชุดพอใส่เต็มชุดแล้วเหมือนพจน์อานนท์กันนะ
แล้วพี่พลก็แต่งอย่างนี้นะ
พี่ชอบชอบสีดำใช่อืม
รองเท้าบาลองใหญ่ๆเดิน
ใส่แว่นไหมล่ะเนี่ยแล้ว
เป็นไงเป็นไงเออ
ใส่แว่น
ก็เป็นโพลานนท์
แล้วก็
โอ้ย
แล้วก็
โอ้ย เช้าเช้าหล่นๆมากเลยเนี่ย
ลนนี่มันกินกาแฟมาเยอะอืม
เออ เออเป็นไงแจ๊สสวยไหมไปไปโอนหมด เวลาใส่เหี้ยอะไรมาเป็นไงแจ๊สสวยไหม ช่วงเช้าอ่ะเนี่ยซื้อมาบาลอง
เออ
หกหมื่นกว่า
อืม
กูอยากรู้ไหม อันนี้มี
อันนี้ตัวใหม่
อันนี้หมดแล้วเหลือแค่สีขาวมันมีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวผมทำวัน
อ่า
grand opening ร้าน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัว
แล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออตัวนี้ต้องมีนะ
อันนี้หมด
ถ้าหมดแล้วทำอีกไหม
ทำดิ
อ้าว
ไม่ท
แล้วมัน limited ไงอ่ะ
พูดเล่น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 หมดแล้วก็หมดเลย
เออ แกนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
นี่ขนาดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตัวแต่ยังหมดช้าเลยนะ
ำไม่เหลือแค่สามสิบตัว
ไม่เพราะอะไร
ไม่ช้านะ
ผมว่าแต่ผมมากะว่าจะทำลายที่เป็นหน้าผมอะแล้วผมจะทิ้งไปอีกนานเลยผมจะไม่ทำเลยที่เหลือก็เป็นแค่แบบเป็นฟอนต์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเอา
นี่นี่
อ่า
ใช่
คนเวลาใครเป็นคนออกแบบว่าโอเค layout ต้องเป็นแบบนี้ใคร
ก็มีน้องแล้วก็มีผมเนี่ยช่วยกันเคาะไอ้ไอ้กับผมเนี่ยสอง
อืม
ก็จะ
คน
อืม
เป็นสไตล์ของแจ๊สเนาะ
อืม
ใช่ใช่ก็นึกอะไรออกก็ทำไปอ่ะไม่ได้ไม่ได้มีอะไรตายตัวนะพี่คิดอะไรเรา
อืม
เออ
เราใส่อะไรอยู่เราอินอะไรแบบไหนเราก็ใส่แบบอันนี้จะเป็นงาน
อ่า
custom อย่างอันนี้ล่าสุดอะผมเกงทหารมาทำผม
อยากให้โชว์
เออนี่
เห็นเกงทหารมันมา
นี่เธอ
อันนี้มันจะใหญ่หน่อยผมก็ใส่ใหญ่
เอ้ย
อืม
ก็ใส่ตามแบบที่เราใส่อ่ะ
เอ้ย
สไตล์สไตล์ฮิปฮอปฮิปฮอปนะต้อง
ฉัน
ก็เป็น street ปกติ
อย่างงี้ street street
เอาวินเทจมาผสมพี่อันนี้เป็นเสื้อสเวตเตอร์เก่าพี่เป็นพวกปีเก้าสิบผมเก็บเมื่อ
อ๋อเออเออ
คือเก็บไว้คือตอนนั้นเก็บไว้ไม่รู้จะเก็บทำอะไรครับผมว่ายังเขาชอบเก็บเห็นอะไรเสื้อพื้นอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เป็นพื้นเก็บเก็บเก็บผมเพิ่มสกินไปแต่อันนี้มันก็จะเป็นราคาหนึ่งจากวินเทจมันหายากไม่อย่างละตัว
เออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเนี้ยผมทำไว้
เออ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 
แต่ตัวเนี้ยมันเป็นอันเนี้ย ตัวเนี้ยเป็น story นะแต่เข็มกลัดผมมาติดเล่น
เออ
มันเป็น story
นี่ โอ้ตอนแรกผมคิดว่าพ่อดมไอ้พ่อ
พ่อ
พ่อพ่อเนี่ยครับ
ดมมะเนี่ย
พ่อนี่พ่อ
อันเนี้ย
อ๋อ
แต่ผมไม่ได้บอกใครแล้วก็ไม่ค่อยมีใครซื้อแต่น้อยมากบางทีผมว่าให้ด้วยคือตัวเนี้ย
เออ
เป็นวันที่วันนั้นผมไปเล่นที่บิ๊กบาร์
เออ
แล้วพ่อบ่นปวดท้อง
อืม
เออ
แล้ววันนั้นก็นึกอะไรไม่รู้ถ่ายรูปมาปกติถ่ายรูปพ่อเก็บไว้น้อยมาก
อืม
ถ่ายถ่าย แล้วอีกวันพ่อไปโรงพยาบาล
อืม
นั่นแหละอีกวันเป็นมะเร็ง
แล้วก็เจออืม
หรอ
นั่นแหละก็เป็นเสื้อตัวนี้เนี่ย
อืม
อืมอืม
ผมก็เลยมา สกรีนไว้เราก็นึกถึงอารมณ์สุพีมันเราได้
อืม
ได้แรงบันดาลใจมาจากนั้นสุพีเขาชอบมีเป็นหน้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า เออเออเออ
อืม
ใช่ใช่บางทีซื้อผู้พ่อตามไปนอนด้วยหลายคน
อืม
อ๋
ได้ลูกได้ครับ
เออ
อ
แต่ถ้ามาใครมาร้านก็จะได้เซ็นนะลูกพี่ส่วนใหญ่
โอ้กล้องมาแล้วคุณต้อเดี๋ยวถ่ายให้
โอเค ขอบคุณมากลูกอ่าเซ็นไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เซ็นให้
อ่าได้ได้เอาเลย
เขาไม่ได้จะให้เซ็น
ไม่ไม่ไปหยอกจะบ้าแล้วพี่หยอกดูหน้าน้องก็ด้วยมึงใครเนี่ย
เอาเอาเป็นพี่แจ๊ดอะพี่แจ๊ด
ดีดีเด็กไม่พูดแล้วพี่พี่ไม่ต้องเสือกแล้ว
พี่เออ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ค่ะค่ะ
บายบาย
ขอบคุณครับ
นะลูกเจอกันครับบ๊ายบายโชคดี
ลูก
ขอบคุณมากครับ
ครับ ให้ไม่ใช่ต่างประเทศ
เฮ้ยตัวนี้เท่ นี
อันนี้ผมยั่งไม่ออกนะผมแขวนไว้เฉย
เออ เออ
ผมจะไม่ได้ออกนะเนี่ยเห็นพีเจพีเคข้างหลังเนี่ยผมทำมา
เออเอ้ยแต่ว่าเท่นะจริงๆเนี่ยจริงๆพี่มี่น่าจะชอบนะ
เออเท่
เออเอาไว้ใส่แบบกัน
เออ
เนี่ยใส่
หนาว
ฉันต้องไปฉันต้องไปเมืองนอกแล้วเธอ
นี่วัน
เนี่ยใส่
หาทริปให้ฉันหน่อย
นี้เลยไหมวันไม่วันนี้เลย
เอางี้ ไม่เนี่ยใส่อย่างเงี้ยที่บ้าน นี่ใส่อย่างงี้ที่บ้าน
กำลังช่วง
สนับสนุนเหรอ
ช่วงเล่นเกมเผลอๆ
คุณ
อ๋อ
เออแล้วข้างในไม่ต้องใส่อะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวเจอกันคืนนี้
นี
เออ่
พวกนี้ไม่ได้โหย
เอ้ ยชอบแล้วล่ะ
บ้ากามมากเลย เป็นคนที่บ้ากาม
แล้ว ผมไปไปนั่งดูคลิปที่พี่แจงเขาลงอ่ะ
ทำไม
พี่แจ๊ดเขานั่งเลือกเองนะ
คัด
ทุกตัวเลยอ่ะ
เนื่องเนื่องจากอะไรรู้ไหมคุณตอนนั้นอะคือที่เข้าไปบ้านแล้วเรารู้สึกแบบไม่ไหวแล้วอะ
ไม่ไหวคือ
คือมันล้นออกมาข้างนอกอะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาแขกไปใครมาเราอายคนอะนึกออกป่ะ
เยอะมาก
จริงๆว่าถ้าร้านมันไม่ได้เกิดขึ้นนะ ผมจะมีคอนเทนเนอร์สองตู้อะแล้ว
อืม
อยู่ที่บ้าน
เก็บเฉพาะเสื้อผ้าผมแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ยแต่ไม่
คอนเทนเนอร์เหมือนพี่โหน่งเขาไปสั่ง
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
มาแล้วก็เอาไว้เก็บเสื้อผ้าอย่าง
ใช่
เจาะ
เดียว
นี่เจาะทำสีแล้วเรียบร้อยนะ
ไอ้เจ๋งเฮ้ยเจ๋ง
ตอนนี้ขายนะถ้าเกิดบ้านไหนอยากได้สองตู้
อ่า
คือซื้อมาแล้ว
ซี่ซื้อมาแล้ว
เนี่ยผมกล่าวให้เป็นอย่างนี้แหละผมจะไว้ดูของผมเองไม่ได้แบบ
เพราะคุณชอบจริงๆ
ผมชอบผมชอบมันตั้งแต่เด็กแล้วชอบมาก
อ่าเดี๋ยวเราเอาเอาเอาร้านก่อนเอาร้านก่อน
เออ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 
ๆอ่าแล้วมีให้จัดทัวร์ป่ะเนี่ยคุยก่อนนะวันนี้
ไม่มีหรอกไม่ให้จัดหรอก
เดี๋ยวว่ากัน
นี่
อืม
ไปไปคุย
เออ
ต่อต่อ
ต่อ
โหอันนี้นี่จะไปหาเนี่ยไม่รู้ว่า
เอ
มันก็มีแหละพี่แต่ว่ามันก็
อ
ราคาถูกกว่านี้ด้วย
อะอะไรนะ บางคนเขาก็ล่าผมอะผมบอกตรงผมไม่ได้พ่อค้าเสื้อวินเทจผมแค่คนใส่เสื้อวินเทจแล้วผมก็มาขาย
อืม ชอบอ่า
ผมมันจะไม่ไม่ได้แบบว่า
อ่า
ไม่ได้มีให้เลือกเยอะ
โหตัวนี้ แพงที่สุดเท่าไหร่ผมมีตัวนี้ครับเป็นแสนแปดหมื่นเลยผมไม่ใช่สายนั้นแต่
อ่าอ่า
อืม
ถ้าสายเขาพ่อค้าจริงๆหรือว่านักสะสมจริงๆอ่ะ
อืม
เขาก็จะแบบเก็บตัวที่แรที่สุด
อืม
ที่สุดอะแต่ของผมมันไม่ได้ถึงขนาดนั้น
เออ
ผมอยากได้กางเกงยีนตัวนี้
ตัวไหนคุณ
นี่ป่ะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้
ใส่ให้ดู
อันนี้ป่ะ
อันนี้ก็จังโก้ลูกพี่
ก่อน
ใช่อยากได้
จังโก้ไงสมัยเราเป็นแบบวัยรุ่นน่ะ
เธอ เธอไปลองสิ
เฮ้ยเอวได้ป่าวะ
ผมอะ
เก็บเลยพี่ซี
แล้วมึงก็มึงถอดตรงนี้เลย
ไม่ก็อย่าให้เห็นสิ
อ่ะอ่ะ
นี่คุณรู้ไหม
ครับ
เมียผมอะเพิ่งจะมายอมรับการที่ผมใส่กางเกงตัวใหญ่ๆได้ไม่นานนี้นะ
เขาไม่ชินนะมั้ง
ไม่ใช่ เขาใส่กางเกงวอร์มที่มันแบบ
เชี่ย
มันเท
อะไรก็ไม่รู้
่
เขาใส่เขาชอบใส่แบบเป็นเป็น
อ่ะนึกออกป่ะ แบบอะ
เป็นต๊อกอะเป็นจ้ำจ้ำอะ
เอ อแบบมึงก็ใส่แบบนี้สิก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่แบบจ้ำขาหรือแบบอะไรก็ไม่รู้
แกจะมีแค่ไม่กี่ชุดแกมันแกคนไม่ค่อยแต่งตัวมากมายหรอกแกมาแต่งที่งานเอาไง
เออคือแบบอยากแต่งอะแต่แบบ
ใช่
ใครเขาใส่กางเกงไอ้สีเทาแกกับเสื้อกล้าม
เออ
ใช่
แล้วก็เสื้อคลุมมา
เจอเออกุชชี่ป่ะ
ไม่เพราะว่าคุณไป
แต่เดี๋ยวนี้เขามีกางเกงวางกุชชี่แล้วอ่าอ่า
เอามาเปลี่ยนอยู่แล้ว เหรอเออผมก็อยากให้แต่งตัวก็ดูแต่งก็ดูหล่อ
เออ ต้องพาไปแบบ
นี่นี่
เขาหุ่นดีไง
เฮ้ยดูดีอันเนี้ยน่า
ตัวอันเนี้ย อันเนี้ยอัน
เออ
รัก
นี้ผมซื้อเลยนะตัวเนี้ยผมชอบ
เออเออ ใส่ได้ได้ได้เลยใช่
ผมมาอยากได้
เอาไปเถอะ
ไหมเออดีดีดี
ได้เลยตัวนี้คือ
เอาไป
เฮ้ยอันเนี้
ได้เลย
น้องให้
ยโอเค
ตัวเนี้ยได้
รอรอ
แหมทำไมจะไม่อยากให้แต่งตัวแบบนี้มันดู
ไม่แล้วพี่มี่มี
เฮ้ย
มันดูวัย
เออ
จริงพี่สี่เขาเป็นคน
รุ่นน่ะ อย่างเงี้ย
ที่เขาแต่งตัวได้
วันคืนนี้อาจจะอย่างนี้ก็ได้ถ้าแต่ง
โอ้โห
เออ
ตัวอย่างเงี้ย
นี่คือพูดแบบชาวบ้านเลยคือ จริงจริง แล้วที่พี่ชอบน้องจัดให้
ให้ให้แจ๊ดให้แจ๊ดเลือกให้
ไม่จัดเลยแต่งตัวเลยเข้ามาแล้วอ่ะ
ฮะ
เออให้แจ๊ดแต่งตัวให้ซีเออ
เข้ามาในโซนนี้แล้วอ่ะ
เออรออยู่
โอ้โหวัยรุ่นมากเลยอ่ะคุณ
อ่ะซ้อมก่อน
ผมเคยคิดนะว่าผมไม่อยากไป ไว้
อะไร
ถัก dreadlock แต่ว่า
ไม่ได้พี่ซี
ผมผมผมอ่ะมันแม่
มึงอะ
ไม่พี่ซีต้องไม่ได้พี่ซีต้องขาย
งไม่ไหว ขายอะไร
ขายความความหล่อ
ไม่เดดร้อนแล้วมึงจะไปเพลงเอกเป็นพิธีกรเพลงเอกเนี่ยไหนไหนลองพูดเข้ารายการดิยังไง
เออ เออ พอพอเพลงเอก
เออ
เนี่ย ก็เพลงเอกครับ
เออ มันไม่ได้เธอก็ต้องดูรายการของเธอด้วยเออ
อ่าอ่าโอเค ตอนนี้เปิดร้านมา
กี่เท่าไหร่ละ
นานแค่ไหนละ
เดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเป็นไง
ก็ดีนะผลตอบรับดีมัน
ไม่ใช่
เออ
มันได้ พี่ผมว่ามันเป็นสิ่งใหม่สำหรับผมแล้วผมสนุกไปกับมันอ่ะจริง
คือทำเพราะว่ามีความสุข
ด้วยแล้วก็อยากเห็นความสำเร็จของแบรนด์ตัวเองอ่ะจริงๆของที่ขายเนี่ยจริงๆเอามาจะมารวมเพื่อไปทำทุนเป็นแบรนด์ต่อนะของพวกนี้คือเราไม่อยากเอาทุนเงินของเราไม่ได้ขี้เหนียวนะไม่อยากเอาเงินที่เราหามาอีกแบบหนึ่งอะมาปนกับตรงเนี้ย
อื ม อ่ะ อืมอืม
นึกออกไหมอย่างเสื้อเสื้อเสื้อผมอะผมก็เริ่มกันมาจากสี่หมื่นบาทนะดูว่ามันจะ
ไม่
เล่าให้เขาฟังซิว่าสี่หมื่นบาทอะไปถึงสองแสนอะแล้วเงินสองแสนอะอยู่ไหน
ไปได้ถึงขนาดไหน อันนั้นอันนั้นร่อนแรกอันนั้นอันนั้นธุรกิจ
อันนั้นร่อนอันนั้นร่อนแรก
อันนั้นธุรกิจร่อนแรก
นั่นอันนั้นร่อนร่อนแรก
ไม่ครั้งแรก ครั้งแรกขอทุนไงว่าเออทำเสื้อผ้าขายเพราะ
เมียเมียขัดปุ๊บลิ้นมันจะเปี้ยเปี้ยยังไง
ไม่รู้แม่งงออัตโนมัติเลย ไอ้เหี้ยแม่งพับอัตโนมัติเลย
อันนั้นสองแสนไปไหน
ก็ไปซื้อเสื้อผ้าหมดคือแค่แบบกูได้ตังค์แล้วกูก็ไปใช้
ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันเป็นออนไลน์ขายเสื้อผ้าออน่ไลน์ใช่
ใช
ใช่แต่อันนั้นตอน
ไหมแล้วแล้วตอน
ตั้งนานแล้ว
นั้นตอนนั้นผมสกรีนเอง
เพราะว่าพอตั้งแต่เราทำออนไลน์ใช่ไหมคะมันก็จะมีเสื้อบางตัวที่เหลือเยอะมากเลยแหละเพราะเขาไม่ได้ได้สัมผัสได้จับได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่าบางคนอยากเห็นนะเนาะ
แต่พอเรา เอามาลงที่เนี่ยพอเขาได้จับได้อะไรอย่างเงี้ยหมดทุกตัวเลย
อืมจะไม่ส่งเอาได้ไงก็ผลิตมาเนี่ย
ทำไม
สองตัวอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วหลอกโซเอา
ดูไหมก็เหมือนทำให้เยอะทำให้มันเป็นจิตมันเป็นจิตวิทยานะ
ใช่บางทีบางทีไม่หมด บางทีไม่หมดเลยบอกโซเอา
เออมันจิตวิทยานะไอ้เคี้ยวอันนี้จะหมดแล้วจะหมดแล้วคนมันจะอยากได้นะ
เออ
อืมลงโซเอาหันไปเห็นสต็อกเสื้อโซเศร้า
โซเศร้า
เสือเยอะเหลือเจอจัดไอ้
โซเศร้า
อืม
สัตว์ นอนอิ่มเลย
แต่ ผมว่าเสื้อผ้ามันก็ต้อง มันก็ต้องเหมือนพระเครื่องนะ มันต้องเหมือนเป็นการมีพื้นที่ให้ได้มาดูได้มาจับ
ใช
ถูกพี่ต่อนนี้ผมผมพยายามมาร้านทุกวันเพราะผมเป็นเป็นสิ่งใหม่พี่ผม
อืม
นี่มาทุกวันเหรอเหรอ
ไม่เคยเป็น ว่างเป็นมาถามแจงอ่ะ
มาดูเองใช่ไหมมาดูเอง
แล้วมาตรงเวลา
ผม
ใช่ไหม
ไหมเวลามา
ผมตรง
อ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ไม่เอาเรื่องจริง
ด้วยความที่มันอ่ะคือเราแค่พูดแล้วเราก็บอกว่าเออลงทุนไปเท่านี้นี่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 นะก็ถือว่าเยอะพอสมควรเราก็บอกว่าโอเคถ้างั้นอ่ะอันเนี้ยก็เป็นพื้นที่ของเธอไปเลยฉันไม่ยุ่ง
อืม อืม
อ่า
หมายถึงร้านอันนี้
ทีนี้มันซีเรียสเลยเว้ยเพราะตอนแรกมันมาโล่งเลยไม่มีอะไรในนี้เลยแล้วมันก็มาทำก่อนเปิดร้านอ่ะ
เออ
อืม
แล้วประมาณวันที่สิบสามคุยกันว่าจะเปิดร้านวันที่ยี่สิบสี่พฤษภา มีเวลาสิบกว่าวันมันก็ซีเรียสจนมันเครียดเกินไปอ่ะ
อ่าจริงจังพี่แจ๊สจริงอืมอืม
มีเข้าใจปะเครียด เครียดเกินไปจนแบบมาลงที่เราอย่างเงี้ยเราเริ่มรู้สึกว่า
ทำไมถึงเครียดอ่ะเครียดอะไร
ทะเลาะกันจนจะจะไม่ได้เปิดร้านนะ
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามแล้ววันที่ยี่สิบสี่ก็ทะเลาะอีก
วันเกิดก็ทะเลาะเปิดร้านเสร็จทะเลาะกันชุดใหญ่อีก
ทะเลาะเรื่องอะไรอ่ะเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ทำไมเครียดเรื่องอะไร
เรื่องร้าน
ทีนี้ มีความสุขไหมมีความสุขแต่ด้วยอาจจะเป็นลูกเหนื่อยที่แบบเขาคงจะขัดอะไรเรามาหน่อยแล้วรู้สึกแบบ ทะเลาะกันจริงเลยได้สั่งปิดเลยไม่ต้องเปิดทั้งทั้งพรุ่งนี้จะเปิดแล้วนะ
อืม
จนจนสุดท้ายบอกเออมึงก็ปิดไปเลยถ้าเกิดมึงทำแล้วมันเหนื่อยขนาดนั้นอะ
นี่
เออ
มึงปิดไปเลย
อืมทะเลาะแต่นอน
พอเขาพูดประโยคนี้เป็นไง
เออ
นอนเลย ไม่อยากทะเลาะก็ตื่นมาปุ๊บก็ตึงๆกันนะ
นอน อืม
หนึ่ง
อีกกลับเสร็จวันที่ยี่สิบสี่เอาอีก ทะเลาะกันอีก
ตีนี่
วันที่ยี่สิบสี่เปิดแล้ว
อันนี้เริ่มอีก เออกำลังจะกลับบ้านเลย
ที่มีมีมี
กำลังจะกลับเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
พี่บอลมีอะไรมา
ไม่งั้นเสร็จแล้วกำลังจะกลับ
อันเนี้ย พยายามพึ่มพึ่มอยู่ในใจเงียบสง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 บไม่จำเป็นที่ต้องแสดงออกอะไรไงเราต้องทำให้มันปกติที่สุดเพราะมันเป็นวันดีถูกไหม
อ่าอ่า อ่า
เออเออ
อ่า
แต่พอปิดร้านเท่านั้นแหละ
ทะเลาะหน้าร้านเลย
เฮ้ย
แต่ว่าแต่ว่าคนไม่อยู่แล้ว
อ่าอ่าปิด
คนไม่ค่อยเยอะ
เออ
หมดแล้ว
เออก็ทะเลาะด่ากันด่ากันแบบนี่เลย
ลงไปข้างล่างแล้วหรือแล้วคุณจั่วเรื่องอะไร
ด่า เรื่องเก่าเลยก็เรื่องร้านเรื่องอะไรจำไม่ได้แล้ว
ว่าเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอื
อ ม
หรือแบบ
แล้วคือคนเราไม่จำเป็นต้องเครียดอะไรขนาดนั้นอะ
อะไรพี่
เออ
คือจะเอาใจมาอยู่ตรงนี้อย่างเดียวก็เป็นไปไม่ได้ปะวะ
ปกติเป็นคนเครียดไหมแบบเวลาเราทำอะไรอ่ะ
จริงจังผมจริงแต่
ก็รู้ว่าทุกทุกอย่างมันต้องทำได้ดีแต่มันดีแล้วไง
เครียดใช่ไหม อ่า อ่าอ่า
มึงเข้าใจคำว่าดีแล้วไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอะไรต้องหัวเราะ
ไม่มีอะไรก็โอเคก็ถามไม่ก็ถามดู
มันโอเคแต่มีแค่สองวันนั้นนะที่เหลือมันก็ผ่านกันมาได้ด้วยแต่ที่เหลือก็มีทะเลาะกันกระจุกกระจิกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องสามีภรรยาเนาะมันก็เป็นเรื่องแบบนี้
ไม่แต่
ไม่
อืม
มันเลิกทะเลาะกันนานแล้วนะคุณ
แต่ว่า
อืม
ซี
แต่ปกติเป็นทีมเดียวกันคือทำงานอะไรก็คือทำด้วยกันตลอด
นั่นแหละ แต่พี่มี่มันต้องมีอยู่แล้วนะผัวเมียทำงานด้วยคู่
คือ
คือทำงานด้วยกันไม่ค่อยได้
คือพี่มี่เข้าใจไหมพออีร้าน
ส่วนใหญ่นะ
อะไรมองหน้าทำไม
<laughs> พอ
ถ้าทำด้วยกันน่ะคือต้องมีฝ่ายหนึ่งที่ที่เงียบอะแบบเหมือนแบบอ่ะก็ทำไปทำไปแต่ถ้าเรามีความคิด
นี่ไง เออ
อ่า
เห็นเมื่อไหร่อ่ะมาละเออเอออะไรเงี้ยแต่ตอนแรกอยากให้เราออกความคิดเห็น
เริ่มแล้วเออหนู จังก็เป็นเออจังก็เป็น
เออ เออเห็นปะ
นี่ก็เป็น
ซึ่งมันบอกว่าอ่าร้านมันจะดีไซน์เองหมดเลย
อ่า
เราก็ไม่ยุ่งเพราะถ้าเรายุ่ง
เออ เดี๋ยวมันจะอ่า
มีมีทะเลาะ
อืม
อืม
พอไม่ยุ่งปุ๊บ
อ้าว
หาว่ากูไม่ทำงาน
เออ
ออกลูกทำคนเดียวออกลูกทำคนเดียว
ทำคนเดียวกูก็เหนื่อยนะ
ลองงอแงงอแงเลย อันอันนี้คือเป็นหนึ่งในฝันของคุณไหม
เคยฝันแต่ว่าแต่มันมันก็เร็วไปสำหรับผมอันนี้ถามจริงว่าเร็วไหม
เราไปยังไงอ่ะ
เสื้อผ้าเนี่ยนะ มันจะเอาเร็วอะไรคุณจะไปทำตอนไหนอีกอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่ามันมันแอบตกใจอยู่ว่ามันไม่ได้เกิดการวางแผนไงเพราะอยู่ๆร้านอยู่ๆมันได้ที่มาก็เลย
อืม
วางแผนอะไรชวนทำ
<laughs>
คือบอกมันว่า มึงจะเป็นอาชีพดาราอย่างเดียวเลยเหรอ
อ๋ออยากให้ทำอย่างอื่นอ่ะ
แล้วไม่ทำธุรกิจอะไรขึ้นมาล่ะถ้าวันหนึ่งอ่ะมันไม่มีงานอ่ะอย่างน้อยมันมีธุรกิจรองรับ
อ่า
อ่า
อืม
มันจะเป็นคนไม่กล้าลงทุนไม่กล้าทำไม่กล้าเสี่ยงกลัวเงินหาย
อืม อืม
อ่า
อืม
แล้วจังก็บอกว่าถ้าเกิดไม่ทำตอนนี้นะตอนนี้ยังดังอยู่ใช่ไหม
เอออืม
สมมุติมันเจ๊งไม่เป็นไรเรายังมีงานในวงการ
อืม
อืมตอนนี้หมายถึงว่าตอนนี้ได้อ่า
เพื่อเอามาคืนถูก แต่ถ้าวันหนึ่งไปทำตอนอายุห้าสิบ
อ่ะ
อ่ะถ้าเกิดมันเจ๊งอีกงานก็ไม่มี มันก็พัง
ก็ทำตอนนี้แหละเออ
อืม
มันก็ต้องกล้าเสี่ยงทำอะไรมันต้องกล้าเสี่ยง
นี่
นี่
ถูกไหมเวลาลงปุ๊บแต้มเราจะได้เวลาเราฟาดในบอร์ดเรา
แล้วเป็นไง
ใช่เวลาเราอมอย่างเงี้ยเราต้องแบบ
เนี่ยเรากล้า ถูกป่ะ
เออพอเราอยากได้เบิ้ลอย่างเงี้ยเราต้องอมไว้อย่างเงี้ยเราไว้คว่ำ
นี่ นี่
เออ
นี่ขาถึงเยอะไง
แล้วคุณมีเวลามาอมผมเหมือนกันนะนะ ชอบจากมุกจังไรชอบไม่ชอบมุกดีๆเป็นไม่ชอบแนวมหาชนนั่นหรอ
ผมชอบมากเลย ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบแล้วชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้ร้านอยู่ที่
เออ สยามซอยสามชั้นสองข้างล่างเป็นร้านสูทเดินอ้อมเข้าหลังร้าน
สยาม
อ่า
สยามสแควร์ซอยสามชั้นสอง
นี่หาง่ายมากไปถามได้เลยคนแถวนี้ถามเลยร้านพี่แจ๊สอยู่ไหนเขาจะ
อืม
อืม
ตอบว่า
ไม่รู้
ไม่รู้เพื่อนมาอยู่วันแรกเหมือนกัน ไปถามพนักงานร้านขนมจีนเข้าไป
แต่จริงๆคนรู้จักหมดแถวเนี้ยตอนนี้ถ้าเข้าวงการมาจริงๆเอาตั้งแต่เข้า
อ่า
ยี่สิบเท่าไหร่
วงการเป็นศิลปินนะจนถึงตอนเนี้ย
สิบสี่
สิบสี่กับ
สาม
ยี่สิบหก
ตอนนี้คุณสี่สิบป่ะตอนนี้คุณ
ยี่สิบปียี่สิบหก
สี่สิบสี่สิบพี่
สี่สิบ
ยี่สิบหกปี
ยี่สิบหกปีคิดว่าอะไรที่มันเปลี่ยนชีวิตคุณมากที่สุด
ผมบอก
เพราะคุณทำแม่งทุกอย่างนะพิธีกรคุณก็ทำนักแสดงก็ทำตลกคุณก็เล่น
ทำทุกอย่าง
ตั้งแต่ข้อแต่งไทยตั้งแต่มีแวนฟอร์ทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย
อืม
อืม
เปลี่ยนหมดเลย
เว้นฟอที่ทำก็เทหน้าตักเหมือนกันนะ
ห้าแสนหมดบัญชีพี่
ทุกอย่างทุกอย่างทำแบบ วัดดวง
คุณเล่าให้ฟังหน่อยไอเหตุการณ์ที่คุณสองคนไปนอนกินไวน์กันแล้วอันนั้นมันเกิดขึ้นเนี่ยเนี่ยเราพี่มี่ไม่รู้
มันคืออะไรมันคืออะไร
คือจีบกันจีบกันกับเขาใช่
ก่อนแต่งงานก่อนแต่งงาน
ใช่
ใช่เขาก็ชวนเราไปเที่ยวนู่นนี่นั่นเขาพกเงินมาสามสี่หมื่นแล้วเราเป็นพนักงานออฟ้ฟิศนึกออก
โอ
เออ
ไหมแล้วเราก็บอกโอ้ยทำไมมึงพกมาเยอะอะไรขนาดนี้แต่เราเป็นเพื่อนกันถูกป่ะ
อ่ะรวยรวย
อืม
แต่รวยได้เดือนเดียว
ทำไมอ่ะ
แล้วแป๊บหนึ่งไองานที่เคยมีเจ็ดวันอ่ะ
เออ
ก็ค่อยๆหาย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 
พี่อันนี้แม่งงงสัตว์เลยนะอาจจะ
เพราะ
อ๋อหมายถึงว่าอยู่ดีๆก็ไม่มีงานเหรอเขาตัด
มีบ้างแต่ไม่ได้
ใช่เขาตัดออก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 
ดูดิเขาตัด ตัดจนแบบ
ก็เลยงงว่าอะไร
เกิดอะไรขึ้นวะ เออแล้วเนี่ยผมก็เลยไปกับแจงมีเงินอยู่ประมาณนั้น
แต่ตอนนั้นมีอยู่ห้าพันทั้งชีวิตแล้วนะ
ในบัญชีของคุณสองคน
มีอยู่แค่ห้าพันไม่เป็นไรขับรถไปเที่ยวกันจ่ายค่าโรงแรม
จริงเหรอ
ไม่
ไปพันกว่าบาทซื้อไวน์ไปเก้าร้อยกว่าบาทหรือห้าร้อยเนี่ยจำไม่ได้
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็เติมน้ำมันเบ็ดเสร็จอะเหลือกลับบ้านประมาณพันพันสองพันสามอะ
จำได้ที่บนนั้นมันมีข้างล่างมันมีดาดฟ้ามันเป็นห้องแล้วมีดาดฟ้า
เออเป็นห้อง
คือไปเที่ยวด้วยกัน
อืม
ซึ่งตอนนั้นผมเริ่มผ่อนบ้านแล้วนะพี่บ้านหลังแรกที่ผมซื้อที่อยู่กับพ่อ
อืม
ผมมั่งมองเลย เฮียแม่งโลกเฮียแม่งใจร้ายกับกูมากเลยสัตว์
เออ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 
อืม
กูแบบ แล้วผมก็บอก จะร้องไห้เกือบจะร้องไห้
เออ
อืม
จะร้องไห้ บอกมันว่า เออไม่ได้ห่วงตอนนี้ไม่ได้ห่วงเฮียอะไรเลย กูห่วงครอบครัวกูเพราะเราเป็นผู้นำครอบครัวแล้วพี่ตอนนั้นน่ะ
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
พ่อเราก็งานก็ไม่ค่อยเหมือนเรามีงานมากกว่าพ่อตอนนั้นน่ะนึกออกไหม
อ่าอ่า อืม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 
อืม
เออก็เลย แล้วแจงก็บอกอะจำได้จำว่าเออเธอมีความสามารถแต่สักวันหนึ่งก็
อืม
อืม
เดี๋ยวคนได้เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนเห็น
เออ เออ
อืม
คนไม่เห็นเดี๋ยวฟ้าก็เห็น
คนมันมีของ
อืมก็ทุกวันนี้ผมโคตรสะใจเลย
อืม คนจากวันนั้นน่ะ
อืม อืม
กว่าจะแว้นฟอนานไหม
โอ้ยตะลุ่มตะล่อมทำรายการสามพันห้าพัน
นานพี่ ไปหา กับ ไปเล่นคาเฟ่พี่บอลไปงานนอกพี่บอลเงี้ย
พันสองพันห้าวิ่งคาเฟ่นี่ก็ไปตามวิ่งคือถ้าอยู่ใน point นั้นอะคือในตอนนั้นเลยอะคือแค่ว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน
ผมเนี่ยแต่ผมโชคดีมันมีโอกาสเข้ามาหาผมเรื่อยๆ
อือฮึ
คือ
แต่คนเราถ้ามีโอกาส แล้วทำในโอกาสนั้นอ่ะ มันไม่ได้เตะตาใครอ่ะ
อืม
มันก็มองไม่เห็นอีก
มันก็จะไปเองเรื่อยๆของมันนะ
อืม
เออ
แต่เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะเหตุผลอะไรผมไม่ได้มีสมการอะไรผมแค่วันๆผมก็นั่งดูตลกดูนู่นดูนี่ดูหนังฟังเพลง
อืม อืม
ใครแต่งตัวกระแสนู่นกระแสนี่ผมดูของผมไปเรื่อยเพราะอาชีพตลกมันมันต้องไอ้
อืม
ทำการบ้านอะ
นี่จริง ผมโชคดีผมก็ต้องขอบคุณโชคชะตาผมนะตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้นะผมขอบคุณโชคชะตาแล้วกัน
เออดีว่ะ
อืม
ถึงว่าถึงว่าช่วงนั้นแม่งจะดูแย่ ผมไม่อยู่จากจุดนี้มาเลยเว้ยพี่
อืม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 
อืมอืม
จนแบบ แม่งผ่านที่อะไรมาทุกอย่างหมดแล้วแล้วจนมาวันนี้ผมอาจจะไม่ได้โด่งดังเท่าใครหรือแต่ผมเลยเลยโทรมาไกลแล้วพี่มี่
อืม อืม
เลยมาไกลแล้วพี่เลยมาไกลจริงๆผมจะพูดตรงนี้เสมอว่าเลยมาไกลแล้วไม่ได้ตื่นเต้นกับข้างหน้าตอนนี้คิดอย่างเดียวลูกเรียนจบเนี่ย
อืมอืม อืม
ที่เหลือโชคชะตาจะเป็นไงช่างแม่งแล้ว
ปิดซอยเลี้ยง
อืม
แต่ว่าเราก็
ก็
อืม
จะพูดกับพี่ซีตลอดนะว่าแบบเวลาเราเห็นแจ๊สเห็นแจงเรารู้สึกแบบ
ใช่
เชี่ยแม่ง คือคุณสองคนคือเจ๋งอะแล้วก็ไปด้วยกันแล้วแม่งก็แบบภูมิใจอะดีใจด้วยที่แบบแม่งมาถึงขนาดเนี้ย
เขาอยู่ ใช่ อืม ผมว่าเราเจอเขาอะเมื่อ
เออ
สิบปีที่แล้วยังไงเขาก็ยังเป็นคนเดิมนะ
พี่ก็เป็นอันนี้ก็ไม่ได้พูดเพื่อชมกันเราสนิทกันแล้วมาชมกันนะ
เออ
พวกพี่พี่ก็เป็น
ชมเลยอ่ะชมเอาจริงๆเอาถ้าหมูต้องชมจริงๆอ่ะ
อืม
เอ้ยแต่พี่ซีเขาเป็นคนไม่มีเพื่อนนะเขาเป็นคนไม่มีจริงๆเขาเขาไม่มีเพื่อนจริงๆแล้วทุกครั้งอ่ะถ้าสมมติว่าเราดื่มหรือ
ใช่เขาพูดบอกผมกันผมก็เพื่อนน้อยผมมีเพื่อนแค่คนเดียว อืม
เออ
เขาจะเป็นคือคุณเป็นคนที่เขาโทรหา
จะโทร
ใช่ใช่
คนเดียวเพราะเขาไม่มีเพื่อนแล้ว
ใช่
เวลาเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาคุยกับคุณคุยเล่นกันไหมแจง
ไม่ไม่เลยค่ะไม่คุยเล่นเลยเขาจะมาคุยเล่นคุยดีก็ตอนที่เขาจะซื้อของ เขามีแค่นั้น
ไม่เขามีไหมแบบแบบวันหนึ่งเนี่ย สมมติเขาอยู่เขาเขาสร้างสีสันให้คนอื่นเขาหัวเราะวันหนึ่งเขาอยากเล่นตลกให้คุณเนี่ยเขามีมาเล่นตลกคุณไหม
ไม่มีเลยคุณ
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
ทำไมอ่ะ
เลยเหรอ
ก็มีวันนั้นไง กลับจากร้านหายเหนื่อยเราก็นั่งดื่มไวน์
เออ
ก็นั่งร้อยวันพันปีมันก็ไม่เคยมานั่งข้างๆ
อืม
พอมานั่งข้างๆแป๊บเดียวปุ๊บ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 ไวน์หกใส่โซฟาหมดเลย
เออ อ๋อ ฉัน <laughs> ดูอยู่
ไหนบอกไม่เมาไง เลอะหมดเลย ไวน์หกหมดเลย นั่นแหละวันนั้นแหละวันเดียว แล้วก็ไม่อยากให้มันมาอยู่ใกล้ๆอีกเลย
ก็เลยไม่มาอีกแล้ว
แต่ก็มีเหมือนกันนะที่เวลาเขานั่งกินของเขาอยู่แล้วคุณก็ไปแย่งเขากินอ่ะ
มีช่วงนึง
เออ
ช่วงนึงเขาจะชอบก็ที่บอกที่มันลงคลิปอะเขาชอบมานั่งใกล้ๆเป็นเหี้ยอะไรจะมาชอบคือแจงบางทีมันมันมันก็จะมีหมดที่แบบอยู่ๆก็อยู่ก็
เดี๋ยวมาเองเดี๋ยวมาเองไม่ต้อง
อืม
เออแต่อยู่อะไรก็ไม่รู้ไงแต่ว่า
เรียก เออ
อยู่เขาบอกจะหวานก็ นั่งใกล้ๆ
เออ
แล้วคือบางทีกูอยากนั่งคนเดียวอะอยากฟังเพลงตอนโควิดอะ อยากฟังเพลงเออช่วงเวลาว่างเออจะได้แต่งพงแต่งเพลงเขียนนู่นเขียนมาแหละ
เออเออ เออ
แจงดูสิเนี่ยนางงามคนเนี้ยเขา เขาไอ้เนี่ยนะผมมึงดูแมว แมว เหี้ยตาฟ้าเนี่ยขนดำปึ๊ดเลยแล้วก็จะอย่างเงี้ยแล้วจะชอบอย่างเงี้ย คือถ้ากูเป็นกูกูจะไม่ยุ่งกับมึงเลยกูเห็นทำงานนึกออกป่ะ
เราก็ต้องดู
ก็เราอยากคุยตอนนั้นน่ะ
กูไม่อยากรู้ คือกูไม่อยากรู้
ก็เหมือนเนี่ยเหมือนกัน
กูกูไม่อยาก
ก็จะคุยอ่ะ
ช่วงโควิดอ่ะ
เออก็จะคุยอ่ะ
คุณ
กูไม่อยากรู้
เพื่อนก็
ผมอะทำงานนะข้างนอกเราเหนื่อยแล้วอะเรากลับมาผมก็อยากผมเป็นคน introvert มากนะเวลาอยู่บ้านเนี่ย
อืม ผมเป็น
ผมก็อยากอยู่ในโลกเกมของผม
นี่ยังจะเอาอีก
เออ
ผมก็นั่งเล่นเล่นเกมอะไรอีนี่ก็จะเดินมามันจะขำมาก่อนแล้ว แล้วก็เดินมาแมนนี่ นี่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 เดี๋ยวดูดูดูแล้วผมกำลังแบบ
ดูดู
จริงจังอ่ะผมกำลังจริงจังอยู่ไอ้เคี้ยนั้นก็ตีกูหัวร้อนอยู่กำลังแบบจริงจัง
เข้าไปห้องเข็มอ่ะ
เล่นเกม
นี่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 ดูดูดูเรามาถ่ายกันไหมมาถ่ายกันไหมแล้วกูต้องมาถ่ายอะไรกับมึงตอนนี้
เออ
เอาเล่นไทยตอนไหนอ่ะ
แล้วก็มองมาปุ๊บมองแล้วพอผมอาการออกนิดนึงอ่ะผมก็เออถ่ายอะไรอ่ะอีนี้ก็
อืมอืม
อ่ะไม่อยากอ่ะไม่อยากก็ไม่ต้องละ
ใช่อันนี้
คุณเข้าใจป่ะ
มันเป็นมารยาท
คือมันไม่ใช่ว่าเราลันลา ถูกไหมคือมันไม่ใช่ว่าเราลันลาอยู่ถ้าเราลันลาอยู่จะเดิน
มันเป็นมารยาท
ไม่แล้ว
มาแม่นี่เรามาเล่นในนี้กันไหม
แล้วเวลาที่ถูกต้องคือตอนไหนเพราะเธอก็คืออยู่บ้านคือเล่นเกมอย่างเดียวไงแล้วจะให้ฉันถามตอนไหนอ่ะ
เออ ใช่
คู่กูก็เหนื่อยพอแล้ว
สุดท้ายจริงๆถามจริงว่า ในชีวิตเนี้ยคุณจะทำเป็นโซโล่คอนเสิร์ตไหม
หูยเขามาถามกันแต่ผมยังไม่พร้อมพี่
นี่เอาดิ
เอาจริงๆนะ
เพลงดังก็ไม่ได้เยอะ
แจ๊ดอะ มันเป็นคนขี้กลัวอะไรก็ไม่รู้
หรอ
คือถ้าสำหรับแจงอะแจงก็บอกทำเลยเพราะว่าเรามองในอายุการงานของเราอะ
อืม
มีคน support คุณเยอะแยะเลยนะ
มันสิบปีแล้ว
มันโอกาส
ไม่รู้แต่ ผมอะหนึ่งเลยต้องพร้อมสอง
และ
อืม
ต้องให้เวลาผมเพราะ
อ่า
เออ
ผมอะเวลาผมทำงานอะผมจะเอาตัวผมเข้าไปใส่กับงานเลยผมจะ
อืม
อืม
ไม่มีแบบว่าอ่ะถ้าคุณทำคอนเสิร์ต อ่ะทำคอนเสิร์ตผมอยากได้
อ่าอ่า อ่า
guest คนนี้ครับอ่ะคนนี้มาคนนี้มาเสร็จปุ๊บก็ร้องเพลงเหมือนที่เราเคยไปอ่ะ
ไม่ใช่ อืม
อืม
ไม่ได้ว่ะไม่ใช่ feel เรา
อ่ามันต้องมันต้องอ่ะ
ของเราอาจจะเป็น
ต้องเป็นต้องอืม
อาจจะเป็นเหมือนออกมาที่แรกไม่เหมือน stand-up comedy อ่ะกูพูดอะไรก่อนเลยสัก สร้างความ
อืม
แล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปจนไปถึงคอนเสิร์ตจะไม่แค่ร้องเพลงคือมันต้องมีอะไรให้คนดูมันรู้สึกแบบ
ให้มันเป็นตัวตนของแจ๊เหรอ
เออไอ้เหี้ยแม่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม จะเป็นไปได้ไหมใน
เป็นไปได้อยู่แล้วพี่มัน
ในปีนี้ยังไม่
ในชาตินี้
รอเวลาก่อน
เพราะว่าเขายัง
ใช่ใช่รอเวลา
นะ
ไม่พร้อม
อ่ะเอาเป็นว่าจะรอติดตามจะรอ
เออรอติดตาม
ครับพี่ขอบคุณมากขอบคุณที่ให้โอกาส
ที่จะไป นะ
โอเค
ขอบคุณพี่
ค่ะ
ขอบคุณมากเดี๋ยวเราช้อปปิ้งกันต่อผมได้แล้วผมได้เสื้อเดี๋ยวผมได้กางเกงเดี๋ยวผม
ซีด้วย ครับ เปิดเลยไหมมีกระป๋องมีหลายกระป๋องเลย
ไปไป
อ่าฝากไว้ด้วยครับตามนั้นเลยขอบคุณพี่แจ๊ส
ขอบคุณนะแจ๊
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับเจ้
พี่แจงมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มากขอบคุณ
ค่ะ
มากครับ
มาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ค่ะอุ้ยหัวเหม็นแล้วคุณ
ขอบคุณครับ
อืม
นี่วันนี้มีแก้วเก็บความเย็นด้วยนะเผื่อเธอไปดื่มดื่ม
อืม
ได้สิไหนแก้ว
นั่นอะเอาแก้ว
ไป
ไอ้อัน
นั้น
จัดให้ไป
นี้เหมาะกับฉันมาก
ไป
เอ
ไม่ฉัน
อ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
อะ
แล้วแล้วออนไลน์คุณก็ยังขายอยู่ปะ
ออนไลน์ขายอยู่ด้วยค่ะ
ขายครับ
ยังขายอยู่นะไม่ใช่
เอาเลยคนละใบ
มีสองแบบ
ไม่ขายนะ
แต่แต่ว่าบางเสื้อบางตัวอะไรอย่างเงี้ยจะลงร้านก่อนแล้ว
สองแบบ
อืม
อีกเดือนสองเดือนค่อยปล่อยออนไลน์
อืม
เออ
นี่ก็คือใครที่คอเบียร์ก็ใส่นะน้ำแข็งมันละลาย
ไม่ใช่ก็กินกาแฟ
เอาไปดูดีซะแล้ว
อืม
ไม่ใช่คนเขาชอบคิดว่ากินกาแฟ
ไปจอบดูดีซะ
ไม่เพราะว่าตอนนั้นน่ะที่คุณมาคุณชอบเอาแก้วใสๆ
อยู่แต่ก็ไม่ได้กินกาแฟ ใช่
เอ้าแต่เอ้ย
มาแล้วก็กลัวว่าคนอื่นจะ
ก็
ไม่
เห็นไง
จะเห็นมันน่า
เหมือนกันนี่
นึกออกปะ
เกลียดเกิน
ไม่เหมือน
เออ
คนละแบบพี่
อันนี้คุณได้
บวกกับว่ามันเก็บความเย็นได้ด้วย
เออเก็บความลับด้วย
เก็บความลับ
เก็บได้ไหม
ดีเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นของขวัญที่ดี
ฮะ
แก้วอาจจะเก็บได้แต่มึงอ่ะน่าจะเก็บไม่ได้
โอ้ยเราก็ช่วยๆเราต้อง
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
อาฝากด้วยครับ
ไปไปไป
อ่าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
เนี่ยตัวนี้แม่งสวยมาก
แต่มึงเอาสักทีอ่ะ
ให้พี่ซีลองดู
เชียร์ได้สามหมื่นห้า
ตัวนู้นน่าสวย
แพงพี่